ฝนตกพายุเข้าครับ ฝนตกหนักพายุเข้า ฝนตกหนักพายุเข้า ในรอบ หลายปีครับ ฝนตกหนักแบบหนักอีหลีครับวันนี้สุดยอดครับ โอ้สุดยอด ฝนตกหนักพายุเข้า ครับอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ปั๊มปตท ฝนตกพายุเข้า โอ้ฝนสุดยอดครับ ตกหนัก พายุเข้า ปาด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  แห้งคักแห้งคักพี่น้องเอ้ยฝนตกในรอบปีได้นี่ครับโอ้สุดยอดครับ